พริกเป็นไงบ้างฮะเวลาน้ำท่วมแล้ว
ก็ ไม่รู้ว่าเป็นไงหน่อยแต่ น้ำแห้งมานี่ก็ตายอย่างนี้
โอ้เหี่ยวเลย
ใช่ค่ะเหี่ยวเลย
ถ้าเราไม่เก็บนี่เสียไหมพริก
เสียค่ะ
เสียนะ
แล้วก็เดี๋ยวข้อดันเนี่ยเขาไม่ซื้อแล้วค่ะ
อ๋อแต่ข้อดำไม่ซื้อเลย
ข้อดันนี่เขาไม่ซื้อเลย
แล้ว ทุกปีเป็นอย่างนี้ไหมครับ
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือน
อ่า
ตกใจไหมฮะที่มาเห็น
ทำได้ 5 ปี10 ปีแล้วไม่เคยมีอย่างนี้เลย
ตกใจไหมฮะที่มาเห็นพริก น้ำท่วม
ตกใจค่ะ ตกใจก็ร้องไห้เลย
เนาะทำไงได้
<laughs> ก็เสียดายไง
ปลุก ครับ
แล้วก็ลงทุนเยอะอะพี่เนี่ย
เยอะเนาะ
แล้วก็มาไกลด้วยอ่ะ มีตังเท่าไหร่ก็ใส่น้ำมันมา ก็ซื้อยาปีนี้ยาก็แพงปุ๋ยก็แพง อะไรก็แพงหมดเลยน้ำมันก็แพง
อืม อืม เนาะ แล้ว ปกติเนี่ย เคยทำที่นี่กี่ครั้งแล้วเนี่ย
เคยทำปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ค่ะ
อืมปีที่แล้ว ประสบปัญหาแบบนี้ไหม
ปีที่แล้วนี่ก็หงิกหมดเลย มีลวดอย่างนี้เยอะ
ปีนี้ปัญหา น้ำท่วมมีผลกระทบ กับเราเยอะไหม
ใช่ค่ะ มีเยอะ
เราคิดว่า
ไอ้ชวลิตลงไปข้างล่างน่ะ
อืม
ไม่เหลือสักต้นเลยข้างล่างนะ
อืม แล้วจะทำยังไงต่อไปเนี่ย
ก็ไม่รู้เลย
ต้องรีบเก็บนะ
ก็บอกว่าลงทุนไปเยอะแล้วก็ เก็บเขียว
เก็บเขียว
ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
เท่านั้นนะ
ดีกว่าทิ้ง
ปกตินี่ถ้า 2-3 วันแล้วจะเหี่ยวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเหี่ยวมากเหี่ยวนี่ไวมากเลยนะ ไตนี่ไวมากเสียไวมากเลย
อืม
ถ้าเหี่ยวเหมือนกันนี่นะ2 วันนั่นแหละ2 วันนี่ไม่ได้แล้ว
นี่เกิดจาก ปัญหาน้ำท่วมอยู่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มัน
นั่งขันอยู่ข้างใน ไม่มีที่ลำบายค่ะ
อืม แล้วมันจะเป็นโรคเหี่ยวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ไตเหี่ยวค่ะ
อาการแบบนี้จะอยู่ได้กี่วันเนี่ย
แค่3 วันนั่นแหละ
ต้นจะเน่าหมดเลย
จ้ะ
อืม
เก็บไว้ที่สุดนี่2 วันแล้วก็1 วันนี่เขาซื้ออยู่แต่ถ้า3 วัน4 วันนี่ค่ะไม่มีใครซื้อแล้วค่ะ
ไม่มีใครซื้อเลยนะ
จ้ะแห้งเลยค่ะ
เราท้อไหมฮะ เนาะ
พอมาก ลงทุนเยอะด้วย เสียดายนะ ไม่มีตังค์เลยนะ ปุ๋ยยาก็เซ็งมาติดหนี้เยอะแล้ว ติดหนี้เยอะไม่มีตังค์ไปจ่ายเขาแล้วมั้ง
ที่ลงทุนมาเนี่ย เรา ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาไหม
ก็กู้ปุ๋ยยาไง
อืม
ปุ๋ยยาก็แพงกู้มาทัน กู้มา ไปเยอะแล้วแสนกว่าๆแล้วมั้ง5 ไร่อย่างนี้นะ
อืม เงินของตัวเองอีก ทุนของตัวเองอีก
ทุนของตัวเองนี่ไม่ได้นานเลย
อืม
แต่ไปเยอะ
วันนี้เอาคนงานมาเก็บ เก็บแบบไหนฮะ จ้างเขาแบบไหน
จ้างเป็นกิโลค่ะ
โอ้กิโลเท่าไหร่
กิโลละ4 บาทค่ะ
เหรอ
ค่ะ ถ้าเกรดแดงนี่กิโล5 บาทถ้าเกรดเขียวนี่กิโลละ4 บาท
แต่ถ้าไม่รีบเก็บเนี่ยจะเสียไหม
เสียค่ะ
อยู่ได้ประมาณสัก2-3 วันนะ
2 วัน 3 วันนี้แหละเต็มที่นี่3 วันแต่เขาไม่ค่อยชอบแล้วค่ะ
พ่อค้าก็ไม่เอาอีกนะ
ใช่ค่ะ เขาไม่เอาเนี่ยหาเถ้าแก่ซื้อหญ้าก็ทานหญ้าด้วย ลงทุนเยอะด้วย แต่อย่าให้หนูมีหนูคนเดียวหนูส่งลูกเรียนด้วยนี่ก็ส่งลูกไม่ไหวพี่ก็ตายหมดนี่อย่าได้เขาช่วยลูกเรียนอย่างเงี้ย
เนาะ
จ้ะ
เราลงทุนไปเยอะเนาะ
จ้ะแล้วก็อยากให้เขาช่วยได้นี่เขาช่วยซ้ำนิดนึงให้กำลังใจ